เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสี่นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามโครงการตามพระราชดำริซึ่งกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสี่ ดำเนินงานสนองพระราชดำริที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเทพภูเงินอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีซึ่งเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน สี่สิบสี่ คนได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆส่งเสริมการศึกษาเสริมสร้างสุขอนามัยที่ดีให้กับเด็กในท้องถิ่นห่างไกลและขยายผลสู่ชุมชนโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุดรธานีเขตสี่จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเทพภูเงินมีโครงการตามพระราชดำริทั้งแปดโครงการเป็นหลักเน้นบูรณาการกลุ่มสาระวิชาเพื่อสร้างองค์ความรู้ที่ยั่งยืนหลากหลายแก่นักเรียนส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาสูงขึ้นอาทิงานจักสานไม้ไผ่และการเพาะเลี้ยงหอยเชอรี่ที่นอกจากจะช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นแล้วยังเพิ่มมูลค่าด้วยการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆอาทิพัดจานรองแก้วน้ำพริกหอยเชอรี่ซึ่งได้ขยายสู่ชุมชนเพื่อสร้างงานสร้างรายได้อีกทางหนึ่งเป็นการต่อยอดกิจกรรมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันตามพระราชดำริจัดการเรียนรู้และฝึกปฏิบัติการเพาะปลูกพืชผักผลไม้เลี้ยงสัตว์จัดทำแผนการผลิตแบบผสมผสานเพื่อให้สามารถหมุนเวียนพื้นที่ปลูกไม้ผลอายุสั้นอาทิกล้วยมะละกอเพิ่มในพื้นที่ว่าง ทางนี้สำนักงานกปรร่วมกับกรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและมูลนิธิอุทกพัฒน์สนองพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาด้านสาธารณูปโภคให้ราษฎรบ้านเทพภูเงินที่ขาดแคลนน้ำและกระแสไฟฟ้าด้วยการปรับปรุงถนนระยะทาง เจ็ด กิโลเมตรติดตั้งกระแสไฟฟ้าตลอดจนระบบการกระจายน้ำแก่โรงเรียนและชุมชนกรมทรัพยากรน้ำบาดาลโดยบัญชาการทหารพัฒนาและศูนย์อนามัยที่ แปด อุดรธานีได้จัดหาน้ำดื่มโดยใช้เครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ และ ยู วี ทำให้นักเรียนได้ดื่มน้ำสะอาดได้มาตรฐานส่วนการแก้ไขระบบไฟโซลาร์เซลล์ที่มีไม่เพียงพอต่อการใช้งานทางโรงเรียนได้ใช้เครื่องปั่นไฟมาใช้ชั่วคราวและประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอสนับสนุนชุดพลังงานไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ในการเพิ่มความต้องการระบบโซลาร์เซลล์ขนาด สาม กิโลวัตต์เป็น สิบ กิโลวัตต์ซึ่งเป็นการร่วมดำเนินงานแก้ปัญหาตามที่มีพระราชกระแสเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด